สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ เป็นยามสายๆวันอาทิตย์นะคะ คลิปน่าจะลงตอนเที่ยงๆนะคะ ก็วันนี้นะคะมีไม้บอนสีมาแบ่งกันอีกแล้วนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ มีเริ่มต้นหลักสิบนะคะ ใครสนใจก็สามารถเลือกชมได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีทั้งใบไผ่ใบหอกแล้วก็บอนเก่าอีกมากมายเลยนะคะ ส่วนการจะส่งนะคะ หนูจะส่งรอบต่อไปวันพรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ก็จะส่งทางไปรษณีย์ EMS นะคะ แบบด่วนพิเศษนะคะ ค่าส่งเหมาอยู่ที่ราคา 30 บาทนะคะ ก็คือจ่ายค่าส่งครั้งเดียวนะคะ ทั้งโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางเลยนะคะ เก็บเงินปลายทางได้นะคะ ใครสนใจก็สามารถโทรสั่งได้ที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ สีหวานมากนะคะ แอบมีเหลือบๆด้วยนะคะ มีเขียวอ่อนอะไรแบบนี้ค่ะ สีสวยนะคะ อันนี้นะคะ ใครรับขออยู่ที่ราคาเอาไป 50 บาทนะคะ ต้นโตแล้วนะคะ ใบใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ นี่ขอ 50 บาทนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ หนูขอเป็นตัวอะไรดี เอาไปเป็นตัว F แล้วกันนะคะ ลูกไม้ตัว F ค่ะ อันนี้คุ้มทรัพย์นะคะ คุ้มทรัพย์ อันนี้ก็เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะสำหรับคุ้มทรัพย์ไซส์นี้นะคะ ขออยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ คุ้มทรัพย์เขาจะกัดออกโทนส้มแดงนะคะ เขาเรียกอะไรต้นจะไม่สูงนะคะ ก้านเตี้ยๆเป็นพุ่มนะคะอันนี้จะเป็นภูพิงนะคะ ให้ดูสีชัดๆ สวยมากนะคะ เป็นไม้ป้ายบอนเก่านะคะสำหรับภูพิง วันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะ ภูพิงขออยู่ที่ราคาเอาไป 90 บาทนะคะสำหรับภูพิงนี่ค่ะ สวยมาก นะคะ อันนี้จะเป็นพรหมพิมานนะคะ ป้ายสวยๆเลยนะคะสำหรับพรหมพิมานนี้มีจำนวนนะคะ ใครสนใจไม้ป้ายตัวนี้นะคะ หนูให้ไปอยู่ที่ราคา 90 บาทนะคะสำหรับพรหมพิมานนะคะ เขาจะมีป้ายสีออกเขียวกับชมพูนะคะ ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะ พื้นใบจะเป็นสีขาวป้ายนะคะ อันนี้เป็นกระบี่นายร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ 80 บาทนะคะ ย่อมมาหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องความป้ายความด่างนะคะ มาแล้วนะคะ เป็นใบไผ่ใบหอกที่ติดด่างด้วยนะคะ ชื่อว่ากระบี่นายร้อยนะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป 80 นะคะไซส์นี้ อันนี้เป็นนางฟ้านะคะ นี่อันนี้ขออยู่ที่ราคา 35 บาทนะคะสำหรับนางฟ้าพื้นจะออกขาวๆนะคะ ใบดกๆนี่ค่ะ อันนี้ลูกไม้รหัส A นะคะ ลักษณะเด่นจะอยู่ตรงหูใบนะคะ สวยมาก เป็นเปิดชมพูนะคะ รหัส A ขออยู่ที่ 50 บาทนะคะ อันนี้มีจำนวนสำรองนะคะ สวยมาก อันนี้จะเป็นทิพวาลีนะคะ ทิพวาลี ฟอร์มสวยใบดกมากนะคะ เอาลมมาแล้วนะคะ ทิพวาลีจะอยู่ที่ 60 บาทนะคะ ไซส์นี้ให้ไป 60 ใครสนใจเอาไปปลูกฟอร์มกอก็สวยนะคะสำหรับทิพวาลีสีสดมากเนี่ยค่ะ นี่อันนี้เป็นเจ้าพระลักษณ์ดิษราชนะคะ เจ้าพระลักษณ์ดิษราชรากทะลุเรียบร้อยนะคะ เป็นไม้ใบยาวนะคะ สีเริ่มขึ้นแล้วค่ะ นี่นะคะ เจ้าพระลักษณ์ดิษราชไซส์นี้อยู่ที่100 บาทนะคะ ใครชอบไม้ใบยาวไม้เก่านะคะ ตัวนี้ยิ่งโตใบยิ่งแข็งนะคะ แล้วมีหูใต้ใบด้วยนะคะพอแก่ได้อายุเขาอะค่ะ อันนี้จะเป็นพระรามนะคะ พระรามจะเป็นใบยาวนะคะ ไม้ตัวนี้แล้วก็เริ่มมีเม็ดขึ้นแล้วค่ะ บนพื้นใบนะคะ เม็ดจะจุดออกขาวๆนะคะ นี่สำหรับพระรามนะคะ ไซส์นี้นะคะ ให้ไป50 บาทนะคะ พระราม พวกพระรามเนี่ยค่ะ เวลาตกพุ่มสวยมากนะคะ เวลาเข้าพุ่มเข้ากอนะคะ เนี่ยสวยมากเลย อันนี้เป็นใบไผ่นะคะ ยาวเฟื้อยมาเลยวันนี้มีไผ่50 บาทมาแบ่งนะคะ หลายสายพันธุ์อยู่นะคะเนี่ยค่ะ หลายรูปแบบเลยนะคะ มีหลายโทนมาให้เลือกนะคะสำหรับใบไผ่อันนี้จะเป็นต้นที่1นะคะ อยู่ที่50 บาท โคนใบจะออกโทนชมพูหน่อยนะคะ นี่ต้องดูแนวยาวนะคะ สวยมากนี่ค่ะ ใครไม่ทันไผ่ชูช่อเมื่อวานนี้นะคะ ไผ่ตัวนี้มันจะใบตั้งนะคะ สังเกตใบจะตั้งดีนะคะ อันนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะ ไผ่เบอร์2ค่ะ เป็นโทนออกชมพูหวานๆหน่อยนะคะ นี่ อันนี้ไผ่เบอร์3นะคะ ไผ่เบอร์3ใครชอบโทนไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ไผ่เบอร์4นะคะ ใบไผ่เขาเสน่ห์เขาจะเป็นใบเรียวยาวเล็กนะคะ อย่างอันนี้จะเป็นโทนออกชมพูหน่อยนะคะ เบอร์4ขออยู่ที่ราคา50 บาท เบอร์4เหมือนจะมีลูกแทงมานะคะเหมือนมีลูกติดค่ะ อันนี้ไผ่เบอร์5นะคะ เบอร์5ขออยู่ที่50 บาทจะเป็นเปิดนะคะ อันนี้ใบแข็งนะคะ แล้วก็จะมีโทนขาวหัวใบมาด้วยนะคะ อยู่ในเบอร์5นะคะ50 บาทค่ะ อันนี้ไผ่เบอร์6นะคะ อันนี้ซูมให้ดูโคนใบนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ใครสนใจไผ่เบอร์6หนูขออยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ ไผ่เบอร์6ค่ะ โคนใบจะมีสีออกขาวชมพูแบบที่หนูซูมให้ดูนะคะ ใบไผ่เบอร์7นะคะ อันนี้แบบมีกัดแดงมานิดหน่อยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา50 บาท ไผ่เบอร์7นะคะ นี่ดูโคนใบสวยมากนะคะ ใบเริ่มยาวมาแล้วนะคะเจอไผ่ใบตั้งๆมาอีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ถ่ายยากนิดนึงแต่ว่าสวยนะคะ เนี่ยค่ะมองสวยมาก มันจะเป็นช่อตั้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่สังเกตดูจากมุมสูงก็จะเห็นว่าเขาชูขึ้นเลยนะคะ อันนี้อยู่ที่เบอร์8นะคะ ราคา50 บาทนะคะ ดูสีเขาจะเป็นโทนออกชมพูอมม่วงขอบๆนะคะ อันนี้ไผ่เบอร์9นะคะ จะเห็นได้ว่ามีจุดสีชมพูขึ้นมานะคะ อันนี้ลักษณะเหมือนแบบกว้างๆโคนใบนะคะ ปลายใบจะใบแหลมนะคะ สีสวยดีหนูเลยเอามาแบ่งนะคะ นี่ นะคะ อันนี้ขอ50 บาทนะคะ ใบยาวเฟื้อยเลยนะคะ ตรงโคนใบสะโพกจะกว้างแล้วก็เรียวยาวเล็กไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ต้นละ50เบอร์9นะคะ เบอร์9อันนี้เบอร์10นะคะ เบอร์10อันนี้ขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะ เบอร์10นะคะ วันนี้มีไซส์60มา3ต้นนะคะ อันนี้60 บาท เบอร์10ค่ะ อันนี้เบอร์11นะคะ เบอร์11อันนี้ขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะ เบอร์11ก็สวยเหมือนกันนะคะนี่ค่ะมีความเหลือบมาด้วยนะคะ เบอร์12นะคะอันนี้ให้ไป60 บาทนะคะ60 บาทวันนี้มีมา 3-4 ต้นนะคะใครสนใจสามารถสั่งได้นะคะอันนี้เบอร์12นะคะอันนี้เบอร์13นะคะเบอร์13นี่อันนี้ขออยู่ที่60 บาทนะคะ เบอร์13จะเป็นโทนแบบว่าส้มแดงหน่อยนะคะ สีสดดีค่ะอันนี้กาบตีเพชรนะคะกาบตีเพชรจะอยู่ที่ราคา90 บาทนะคะ เป็นกาบที่มีเอกลักษณ์มากนะคะ ออกโทนสีชมพู อันนี้จะเป็นลูกไม้กาบนะคะ วันนี้มีมาแบ่งต้นเดียวนะคะ ลูกไม้กาบเป็นเบอร์1แล้วกันนะคะ ขออยู่ที่ราคา40 บาทนะคะ ลูกไม้กาบ เดี๋ยวถ้าเจอมาอีกนะคะ เดี๋ยวหนูเอามาแบ่งอีกนะคะ นี่เดี๋ยวต้องไปคัดจากที่พ่อเขาปลูกไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้กาบเบอร์2นะคะ ขออยู่ที่ราคา อันนี้มีแข้งนะคะ มีแข้งนี่เป็นลูกไม้นะคะ ขออยู่ที่ราคา40 บาทนะคะ สีสวยมากนี่ค่ะแอบเปิดด่างนิดหน่อยกาบเบอร์3นะคะ อันนี้ก็มีแข้งเหมือนกันนะคะ ขออยู่ที่ราคา40 บาทนะคะ สีสวยเปิดมากนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้กาบเบอร์4นะคะ เบอร์4ขออยู่ที่ราคา40 บาทนะคะ เบอร์4ค่ะ อันนี้เบอร์5นะคะ ราคา40 บาทเช่นเดียวกัน เป็นลูกไม้กาบค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไผ่นะคะ จะเป็นสีเข้มๆนะคะ อมม่วงมาด้วยนะคะ ไผ่ตัวนี้ใครรออยู่นะคะ วันนี้มีต้นลูกมาแบ่ง2ต้นนะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป130 บาทนะคะ130 บาท ใครรับแจ้งได้เลยนะคะวันนี้มีมา2ต้นเท่านั้นนะคะ มันจะออกอมม่วงเข้มนะคะ เหมือนต้นแม่ที่เคยถ่ายให้ชมนะคะ วันนี้มีมาแบ่ง2ต้นต้นละ130ค่ะใบไผ่นะคะ บอกไผ่อมม่วงก็ได้นะคะ ตัวนี้ อันนี้ไผ่สีสนิมนะคะ ไผ่สีสนิมดูความเหลือบเขานะคะ ลายสวยมากนะคะ สีคล้ายๆสำริดนะคะ ตัวนี้คล้ายๆท้องสำริดอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา150 บาทนะคะ150สวยมากใบแข็งด้วยนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นใบหอกนะคะ ใบหอก สีจะออกแดงเหลือบหน่อยนะคะ แดงเหลือบเขียวนะคะ สีสวยมากนะคะ นี่อันนี้ขออยู่ที่ราคา130 บาทนะคะ เป็นหอกเหลือบนะคะ อันนี้ขอเป็นเบอร์50แล้วกันนะคะ เบอร์50วันนี้ป้ายหมดแล้วนะคะ อันนี้ให้เป็นเบอร์50 130นะคะนี่ค่ะอันนี้คังจินดานะคะคังจินดายังสามารถสั่งได้นะคะ สวยมากเป็นพุ่มดีนะคะนี่ อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ50 บาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นโทนออกแดงๆนะคะ ใบเป็นพุ่มนะคะคังจินดาชื่อดีด้วยนะคะนี่ อันนี้ใครสนใจยังสามารถสั่งได้ใบดกนะคะคังจินดาค่ะ อันนี้นะคะไอ้หมื่นนะคะ ไอ้หมื่นอันนี้เป็นไซส์ที่บางใบติดด่างมาด้วยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละ60 บาทนะคะ60 บาท ไอหมื่นนะคะเขาจะเป็นไม้ใบใหญ่นะคะ สีจะออกโทนชมพูแดงหน่อยนะคะ สวยมากนะคะ ตัวเนี้ยเป็นไม้ใบไทยนะคะ ใบใหญ่ใบไทยนะคะจะเป็นไม้ตระกูลที่ใบใหญ่นะคะ สวย อันนี้ขอต้นละ60ค่ะ อินทรรังสรรค์นะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ ไม้ตัวนี้ไม้เก่านะคะ สวยหน้าใบมันจะมันเงานะคะอันนี้เริ่มกัดกันมาแล้วค่ะ ต้นละ50นะคะเนี่ยค่ะอันนี้อินทรรังสรรค์นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ นี่ตอนเด็กๆสีอาจจะมืดหน่อยนะคะ แต่เวลากัดแล้วนี่คือสวยมากนะคะ อินทรรังสรรค์วันนี้ก็มีมาแบ่งด้วยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ แต่ก็ด่างมาแล้วเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ให้ไปไซส์นี้นะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทนะคะ100 บาท สีสวยนะคะ เป็นเปิดด่างมาแล้วนะคะ ดูรากเขาสิคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ สีมันจะออกไม่ถึงกับแดงแป๊ดนะคะ แต่เป็นแดงส้มๆนะคะ อันนี้เจ้าปอแก้วนะคะ เขาก็เริ่มเปิดด่างกันมาแล้วนะคะ อันนี้ขออยู่ที่90 บาทนะคะสำหรับเจ้าปอแก้วนะคะ สีสวยนะคะ เป็นไม้ใบกลมที่เขาจะเปิดด่างนะคะ ตอนโตก็จะด่างขึ้นเรื่อยๆเลย วิจิตรจินดานะคะ วิจิตรจินดาเป็นไม้กระดูกนะคะ ป้ายด้วยนะคะ ตัวเนี้ยทั้งป้ายทั้งเป็นไม้กระดูกนะคะ สีจะโทนเข้มๆหน่อยแล้วก็ป้ายมานะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป130 บาทนะคะไซส์นี้ อันนี้หงดารุ่นนะคะ มองข้ามต้นนี้ไปนะคะ น่าจะเป็นไม้เมล็ดที่ติดมาเองนะคะ อันนี้นะคะ เริ่มกัดมาแล้ว แต่จะเป็นไซส์ย่อมลงมาหน่อยเผื่อใครอยากได้ย่อมลงมานะคะ ขออยู่ที่เอาไป70 บาทนะคะ ไซส์นี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นยักษ์ตีเมฆนะคะ ขออยู่ที่ราคาต้นละ100 บาท กัดลายกัดหน้าเรียบร้อยนะคะ สีสวยมากนะคะ อันนี้คือหน้าที่สวยเลยนะคะอันนี้ใครชื่นชอบไม้ใบยาวนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอมาแบ่งให้เลยนะคะ อันนี้คือเท้าสัตลุงนะคะ ใครรับนะคะ ไซส์นี้เริ่มกัดมาแล้วนะคะ ขออยู่ที่ราคา150 บาทนะคะ ใบดกๆนะคะ เท้าสัตลุงค่ะ ตัวนี้นะคะ My Love นะคะ สีสวยมากถอยมานิดนึงนะคะ เกี่ยวกับใบไม้แล้ว อันนี้ขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะ My Love จะออกสีชมพูสดๆเลยนะคะ ฟอร์มสวย ขวัญดาวนะคะ ขวัญดาวขออยู่ที่50 บาทนะคะ ตัวนี้จะมีเม็ดสีแดงกระจายทั่วทั้งใบเลยนะคะ นี่แล้วก็เวลาตอนโตค่ะ พื้นเขาจะกัดสีด้วยนะคะ อันนี้ขอ50 บาทค่ะ ขวัญดาว เจอลูกไม้ขอบชมพูต้นหนึ่งค่ะเผื่อใครสนใจนะคะ ฟอร์มจะประมาณนี้นะคะ ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่มันจะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มๆหน่อยนะคะ ใครรับขออยู่ที่70 บาทนะคะ70 บาทนี่ค่ะ เป็นไซส์4 นิ้วนะคะ ฟอร์มนี้เลย เป็นหนุมานคลองเมืองนะคะหนุมานคลองเมือง อันนี้ก็4 นิ้วเหมือนกันฟอร์มประมาณนี้นะคะเผื่อใครอยากเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะหนุมานคลองเมืองค่ะ นะคะอันนี้นะคะวันนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะลายด่างนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคา90 บาทนะคะวันนี้มีมาแบ่งใครสนใจสามารถสั่งได้นะคะ ด่างเยอะด่างน้อยแล้วแต่ใบด่างมาแล้วค่ะจะเป็นโทนออกส้มๆนะคะพรมฤาษีนะคะไม้ป้ายค่ะไม้ตัวนี้นะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละ80 บาทนะคะสำหรับพรมฤาษีอันนี้มีสำรองนะคะป้ายมาแล้วทุกต้นค่ะโอ้ดูรากเขาสิคะรากเดินดีมากนะคะนี่เพชรจินดานะคะต้นละ50 บาทนะคะเป็นโทนชมพูนะคะโตมีหูใต้ใบใบจะใหญ่นะคะตัวนี้เพชรจินดาค่ะอันนี้จะเป็นไม้ชื่อว่านารีแช่มช้อยนะคะนารีแช่มช้อยอันนี้หนูขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะนารีแช่มช้อยสีสวยมากนะคะ นายมั่นปืนยาวนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะเป็นไม้เก่ากัดแดงนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละ60 บาทนะคะนายมั่นปืนยาวนี่ค่ะอันนี้สุพรรณหงส์นะคะไม้ใบยาวนะคะอันนี้อยู่ในตับเรือพระที่นั่งนะคะเริ่มกัดแดงมาแล้วค่ะขออยู่ที่100 บาทนะคะไซส์นี้สุพรรณหงส์ อันนี้เป็นไผ่ชมพูนะคะติดด่างมาด้วยนะคะ ขออยู่ที่เบอร์60นะคะให้ไปราคาเอาไป80 บาทนะคะ อันนี้เบอร์70นะคะเอาไป80 บาทเช่นเดียวกันสีสวยมากใบดกๆนะคะไผ่โทนเข้มๆอันนี้พวกแบพันธุ์เขานะคะ เอ้ยหอกค่ะหอกโทนเข้มนะคะ นี่ ต้นลูกมีแบ่งนะคะตัวนี้ใครสนใจสั่งได้เลยราชินีเงินแสนนะคะราชินีเงินแสนอันนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะราชินีเงินแสนไม้เหลืองกันบ้างนะคะตัวนี้จะเป็นเหลืองมณีรัตน์นะคะเหลืองมณีรัตน์ก็จะเป็นพื้นเหลืองจุดแดงนะคะอันนี้ให้ไปราคา80 บาทนะคะเหลืองมณีรัตน์อันนี้ไก่ทองนะคะไม้เก่านะคะตัวนี้กัดแดงเส้นใบขาวนะคะไก่ทองให้ไปราคา50 บาทนะคะ นี่ใครชื่นชอบไม้กัดแดงนะคะตัวนี้คล้ายๆพญาพันวังอยู่นะคะแต่ว่าเขาจะเป็นทรงใบยาวกว่าหน่อยหนึ่งนะคะอันนี้นางพิ้วนะคะฟอร์มประมาณ4ใบนะคะโทนแจ่มๆเลยนะคะตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะนางพิ้วอันนี้ขุนสุภานะคะขุนสุภาไซส์นี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป60 บาทนะคะสำหรับขุนสุภาเทราปตีนะคะอันนี้ก็เป็นไม้ป้ายหนึ่งตัวเหมือนกันชอบเปิดด่างตอนโตนะคะอันนี้จะเป็นไซส์100 บาทนะคะสำหรับเทราปตีนะคะไซส์นี้อยู่100 บาทแล้วก็จะมีอีกไซส์150นะคะใครสนใจไซส์ไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตัวนี้ไม้ใบยาวเช่นเดียวกันนะคะเทราปตีนะคะเป็นไม้ด่างด้วยค่ะอันนี้สุนทรภู่นะคะใบแข็งก้านแข็งตัวนี้โทนมากนะคะสำหรับสุนทรภู่ให้ไปราคา50 บาทนะคะ สวยมากนะคะหน้าลายเริ่มมาแล้วค่ะอันนี้ใบแข็งจริงๆนะคะ อันนี้จูกัดเหลียงนะคะจูกัดเหลียงโทนแดงๆนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคา50 บาทนะคะสำหรับจูกัดเหลียงนะคะลากทะลุแล้วค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นพญาหงส์นะคะ โทนจะออกส้มๆเขียวๆนะคะ ขอบเขียวหน่อยนะคะสำหรับพญาหงส์จะมีหูใต้ใบนะคะอันนี้เริ่มมีแล้วนะคะเขามีได้เยอะกว่านี้อีกนะคะสำหรับพญาหงส์นะคะไซส์4นิ้วหนูขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะนี่ค่ะอันนี้ตับจังหวัดนะคะ จังหวัดนครปฐมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่หายากนะคะ ตับนี้ อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป50 บาทนะคะ จังหวัดนครปฐมสีจะโทนแดงหน่อยนะคะ นี่อันนี้เมื่อกี้เห็นหลังกล้องนะคะ เด่นสวยมาเลย อันนี้คือมณีจันทร์แบบไม่ด่างนะคะเผื่อใครชื่นชอบความไม่ด่างของเขานะคะเขาจะมีกัดสีมาเลยแบบนี้นะคะ นี่อันนี้อยู่ที่ราคา35 บาทนะคะสำหรับมณีจันทร์ไม่ด่างนะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบไม้ด่างนะคะ เพชรเมืองนนท์นะคะ อันนี้จะมีขอบชมพูด้วยนะคะ แล้วก็ด่างมานะคะสำหรับเพชรเมืองนนท์หนูขอให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ ขออยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ เพชรเมืองนนท์ค่ะ อันนี้พระนารายณ์นะคะพระนารายณ์ให้ไปราคา50 บาทนะคะพระนารายณ์บอนเก่านะคะ ตัวนี้จะออกโทนแดงๆนะคะ อันนี้สาวโพธารามนะคะ สาวโพธารามจะกัดขาวนะคะ เหมือนต้นแม่ที่หนูให้ชมไปเมื่อกลางวันนี้นะคะ สวยมากนะคะ จะกัดขาวได้ทั้งใบเลยนะคะ ตอนเด็กจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ อันนี้ขออยู่ที่40 บาทนะคะ ต้นโตแล้วนะคะ สาวโพธาราม ยักษ์ปักลันนะคะ ตอนนี้มี2ไซส์นะคะ ก็คือไซส์50 กับ 80 นะคะ ใครสนใจไซส์ไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับยักษ์ปักลานตัวนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ ตอนเด็กๆอาจจะยังป้ายไม่ค่อยชัดนะคะ พอโตขึ้นก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ สวยมากอันนี้จะเป็นใบหอกเหลือบชมพูนะคะ โทนนี้นะคะมีมาแบ่งนะคะ อันนี้ขอเป็นหมายเลข 22 นะคะ หอกเหลือบชมพูนะคะนี่ค่ะ จะมีลายเขียวลายขาวลายชมพูนะคะ โทนหวานๆหน่อยนะคะ ขออยู่ที่ราคา80 บาทเบอร์ 22 ค่ะ ต่อไปเบอร์ 23 นะคะ 23 ก็สวยนะคะ ออกโทนชมพูเหมือนกันนะคะ ออกเปิดๆเนี่ยค่ะ ลายสวย นี่อันนี้ขออยู่ที่80 บาทนะคะ เป็นเบอร์ 23 นะคะ 80 ค่ะ อันนี้มีแอบสะกิดด่างเทียมนิดนึงนะคะ สีสหัสนะคะ ใครชอบแดงนะคะ อันนี้แดงพุ่มเตี้ยด้วยนะคะ ดูใบดกๆนะคะ สีสหัสขออยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ เป็นโทนแดงแบบแดงแจ๋เลยค่ะ แดงทั้งใบเลยแดงยันก้านนะคะ50 บาทค่ะ สีสหัส อันนี้เป็นหอกชมพูขาวนะคะ เบอร์เอาไปเป็นเบอร์ 51 นะคะ ใครสนใจอันนี้หนูขออยู่ที่90 บาทนะคะ ข้างในขาวนะคะ ขอบจะชมพูนะคะ ใบแข็งมากสวยค่ะตัวนี้ ต่อไปเบอร์ 25 นะคะ เบอร์ 25 ก็ขอ100 บาทนะคะ เป็นสีคล้ายๆเบอร์ 24 เลยนะคะ มีหูใต้ใบแล้วเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ100 บาท อันนี้มีไผ่50มาเพิ่มเติมนะคะไผ่อันนี้หนูขอให้รหัสเป็นจอจานนะคะอันนี้ขอเป็นจอจาน50 บาทนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะคะสีชมพูนะคะแล้วก็จะมีอีกต้นด้วยนะคะเป็นรหัสชอช้างนะคะขอราคา50 บาทเช่นเดียวกันตัวนี้ก็ออกโทนชมพูพาสเทลหน่อยนะคะขาวชมพูขอบเขียวแบบนี้นะคะ ใบไผ่นะคะพุ่มดีมากนะคะสวยเลยนะคะใครสนใจสั่งได้เลยนะคะต้นละ50 บาทชอช้างค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรหัสเอาเป็นรหัสวอแหวนละกันนะคะอันนี้ขออยู่ที่80 บาทเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะใบไผ่ยาวสวยเลยนะคะตัวนี้นี่ค่ะ สีเริ่มมาแล้วค่ะอันนี้ให้ไป80รหัสวอแหวนค่ะ
นี่ค่ะอันนี้เป็นโทนชมพูเข้มเลยนะคะเป็นใบหอกนะคะขอบใบผิวสวยนะคะอันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะเป็นใบ
นี้หอกอันนี้ขอเป็นใบหอกออ่างนะคะสีชมพูเข้มๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นใบหอกสีเหลือบนะคะอันนี้ขอเป็นรหัสฮอนกคูกนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะฟอร์มสวยพุ่มสวยนะคะใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะขอเป็น100 บาทรหัสฮอนกคูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขียวนะคะเขียวโทนเขียวแดงนะคะเขียวแดงอันนี้ขออยู่ที่ เอาไป100 บาทนะคะรหัสรอจุฬาค่ะ
อันนี้เป็นใบหอกที่สีสวยมากนะคะเป็นโทนชมพูนะคะแอบมีสะกิดด่างด้วยนะคะเป็นช่อสวยมากเลยอันนี้จะเป็น2ต้นคู่นะคะใบดกๆฟอร์มพุ่มๆอย่างนี้นะคะสำหรับหอกต้นนี้นะคะ2ต้นคู่อันนี้ขอ150 บาทนะคะใครรับเอาไปอัพกระถางก็สวยนะคะเพราะว่าฟอร์มมันพุ่มดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะสามารถโทรติดต่อหนูได้ที่เบอร์โทร0642824363 นะคะเบอร์นี้โทรได้เพิ่มเพื่อนได้แล้วก็ add ไลน์ได้นะคะหรือใครสะดวกสแกน QR Code มุมบนซ้ายมือเป็นเพื่อนกันไว้ก่อนได้เลยนะคะวันนี้ก็ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะก็ วันอาทิตย์นะคะก็พักผ่อนเต็มที่นะคะใครมีเวลาก็สามารถแวะเข้ามาชมคลิปสวนบอนสีชมบอนสวยๆนะคะเพลิดเพลินไปกันก่อนได้นะคะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ